กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้นะครับเรื่องที่น่าสนใจใน SmackDown เนี่ยก็จะมีการเซ็นสัญญาชิงแชมป์ของโรมันเรนแล้วก็ แอล เอ Knight ที่จะเจอกันใน Crown Jewel นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย แอล ดับเบิลยู โอ ครับจะเจอกับ Street Profit แล้วก็การกลับมาอีกครั้งของ Bianca Belair วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยการเซ็นสัญญาชิงแชมป์ระหว่าง แอล เอ Knight แล้วก็โรมันเรนนะครับระหว่างที่โรมันเรนกำลังเปิดตัวเนี่ย แอล เอ Knight ก็เปิดตัวแทรกออกมา แอล เอ Knight นะครับบอกว่า เรารู้ว่าพวกเรามาทำอะไรที่นี่เพราะงั้นให้ฉันพูดกับพวกนายหน่อย วันนี้เนี่ยเรามาเพื่อเซ็นสัญญาชิงแชมป์และในเนื้อหาในสัญญาเนี่ยบอกว่าโรมันเรนเนี่ยจะต้องเสียแชมป์ให้กับ แอล เอ Knight คนนี้ yeah ฉันจะเซ็นสัญญาเดี๋ยวนี้แหละ แอล เอ Knight เซ็นสัญญาชิงแชมป์นะครับโรมันเรนบอกว่าเฮ้ยไอ้ง่าว นายต้องโง่มากแน่ๆนายจะรีบเซ็นสัญญาไปไหนให้ฉันถามอะไรนายหน่อย นายเคยเซ็นสัญญาอะไรแบบนี้มาบ้างหรือเปล่า นายเคยมีแมตช์ชิงแชมป์มาก่อนหรือเปล่า ฉันไม่คิดว่านายเคยนะ นั่นหมายความว่านายไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรใช่ไหมแต่ไม่ต้องเป็นห่วง ท่านหัวหน้าเผ่าคนนี้เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายสำหรับนาย โรมันเรนเซ็นสัญญาชิงแชมป์นะครับ แอล เอ Knight บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยฉันนั่งอยู่หัวโต๊ะนายต้องบูชาฉันสิวะ นายจะมาพูดถึงการเซ็นสัญญาชิงแชมป์ครั้งแรกของฉันเหรอ นายจะมาพูดถึงแมตช์ชิงแชมป์ครั้งแรกของฉันใช่ไหม ฉันบอกเลยนะว่าตั้งแต่ที่นายเซ็นสัญญาเนี่ยนายก็ได้แพ้ไปแล้ว เพราะว่าฉันคิดเรื่องนี้มาโดยตลอด ที่ฉันจะนั่งอยู่หัวโต๊ะและเอาแชมป์นั่นมาจากนาย นายอาจจะไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่านายโดนอะไรจนกระทั่งนายเสียแชมป์ นี่เป็นครั้งแรกของฉันก็จริงแต่ฉันต้องการโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพื่อที่จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมของใคร และคนคนเดียวที่จะเป็นแชมป์ก็คือฉันคนคนเดียวที่จะโดดเด่นก็คือฉันเพราะนี่คือความจริงของชีวิต ฉันจะไม่หยุดจนกว่าฉันจะได้สิ่งที่ฉันต้องการเพราะว่าฉันคือ แอล เอ Knight yeah ทั้งสองคนซัดกันนะครับก่อนที่เจอูโซเนี่ยจะขึ้นมาช่วยแล้วก็โดน แอล เอ Knight จับฟาดใส่โต๊ะไป ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ แอล ดับเบิลยู โอ เจอกับ Street Profit ตัวแมตช์ถือว่าออกมาโอเคเลยทุกคนการปล้ำในช่วงแรกนะครับมีการเคลื่อนไหวที่ดีมีการดึงความสนใจในตัวแมตช์ขึ้นมาได้พอสมควรในด้านของ Street Profit เนี่ยก็ปล้ำได้ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับบทบาทที่ได้รับนะครับเพราะว่าการปล้ำของทั้งสองคนเนี่ยเน้นไปที่ความรุนแรงความหยาบคายแล้วก็การปั่นประสาทเป็นหลักนะครับไม่ได้โชว์ความหวือหวาหรือความน่าเร้าใจสักเท่าไหร่ทำให้มันเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่าใครเนี่ยเป็นตัวดีเป็นตัวโกงรวมทั้งเนื้อเรื่องที่แทรกเข้ามาตรงกลางเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ดีที่จะให้ Street Profit เนี่ยเอาชนะไปได้ ระหว่างแมตช์เนี่ยโลแกนพอลเข้ามาเล่นงานเรย์มิสเตริโอก่อนที่คาริโตจะกลับไปช่วยนะครับ ตอนจบครับสตรีทโปรฟิตใส่ double team เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่บัตรไลน์นะครับจิมมี่ที่เดี้ยงกลับมาถูกโรมันเรนสั่งให้สู้กับ แอล เอ Knight ในคืนนี้ ตัดภาพมาที่เควินโอเว่นออสตินเทอรี่แล้วก็เกรซันวอลเลอร์นะครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเถียงกันเรื่องที่เควินโอเว่นสามารถต่อยพวกเขาพร้อมกันในหมัดเดียวได้หรือไม่ แล้วจบลงด้วยการที่เควินโอเว่นเนี่ยต่อยทั้งสองคนร่วงลงไป ตัดภาพมาที่ดากอนลีถูกสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าแซดดิกอเล็กซานเดอร์เนี่ยเข้ามาขัดจังหวะไว้ แซดดิกบอกว่า ฉันไม่ได้อยากจะมีเรื่องนะ ฉันแซดดิกอเล็กซานเดอร์ ฉันเห็นตัวเองในตัวนายเหมือนกับตอนที่ฉันเข้ามาใน wwe ใหม่ๆ พวกเราออกไปสร้างความสุขให้กับแฟนๆ มอบความสุขให้กับพวกเขา นายจุดประกายในตัวฉันอีกครั้งหนึ่ง และไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่ฉันจะได้สู้กับนายในคืนนี้ ตัดภาพมาคู่ สอง นะครับ ชอตซี่เจอกับเชลซีกรีน ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ทุกคน คือด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยมีจังหวะเฉยๆมากเกินไปหน่อย กว่าจะใส่ท่าได้แต่ละที กว่าจะทำอะไรได้แต่ละครั้งนะครับ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควร และการโจมตีหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ดูไม่รุนแรงเท่าไหร่นะนะครับ มันก็เลยทำให้ในหลาย ๆ จังหวะเนี่ยความน่าสนใจในแมตช์มัน drop ลงไปพอสมควร ตอนจบนะครับชอตซี่เนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่จอห์นซีนาเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ จอห์นซีนาบอกว่าอีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนจะถึง Crown Jewel มันเป็นอะไรที่พิเศษมาก แต่สำหรับผมคืนนี้เนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างออกไปนิดหน่อย ผมคิดถึงช่วงเวลาที่ผมเกือบจะถูกไล่ออกจาก wwe ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราแชร์ความรู้สึกร่วมกัน พวกคุณส่งเสียงเชียร์ผมตลอด ยี่สิบ ปี ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็แล้วแต่ และมันสำคัญกับผมมากๆ ในที่สุดผมก็ได้รับความเคารพจากพวกคุณ แต่การต่อสู้ครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะเสียทุกอย่างไป ผมอาจจะเสียเสียงเชียร์จากพวกคุณ เสียความเคารพจากพวกคุณไป อย่างที่พวกคุณรู้นั่นแหละ ถ้าผมเสียเสียงเชียร์จากพวกคุณ ผมก็จะแพ้ แต่ผมจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ คือการเอาชนะใน Crown Jewel พอลเฮแมนเปิดตัวออกมานะครับ พอลเฮแมนบอกว่าทุกๆท่าน ผมชื่อพอลเฮแมน ผมออกมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าอยากจะพูดคุยกับคุณจอห์นซีนา ผมออกมาเพื่อแสดงความเคารพในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่คุณอยู่ในฐานะของจอห์นซีนา ผมจำได้ตั้งแต่วันแรกที่วินส์เนี่ยเข้ามาหาผม และถามผมว่าผมจะเลือกนักมวยปล้ำหน้าใหม่คนไหน จอห์นซีนาคือคนแรกที่ผมเลือก และคุณไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลย ผมอยากให้ลูกของผมเนี่ยเป็นแบบคุณมากกว่าด้วยซ้ำ แต่ในซัมเมอร์สแลมตอนที่คุณได้สู้กับโรมันเรนส์ โรมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณไม่ใช่สุดยอดตลอดกาลอีกต่อไป แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกมาหยิบไมโครโฟน คุณก็ยังเป็นสุดยอดตลอดกาลอยู่ดี เพราะว่าความสามารถในการพูดของคุณเนี่ยไม่มีใครเปรียบเทียบได้ เพียงแค่คุณออกมาพูดเนี่ยมันก็ทำให้คุณอยู่ในระดับที่สูงได้ คุณกับผมเนี่ยเหมือนกัน แต่สิ่งที่คุณพลาดก็คือคุณมายั่วโมโห The Bloodline คุณโดนโรมันเรน spear คุณก็กลับมาได้ คุณโดนจิมมี่กระทืบ คุณก็กลับมาได้อีก แต่โซโล โซโลเนี่ยต่างออกไป ถ้าคุณโดนโซโล spike คุณจะไม่สามารถพูดได้อีกต่อไป โซโลจะจัดการคุณและทำให้คุณหายไปจากที่นี่ คุณจะพูดว่าคุณจะต้องชนะแค่ไหนก็ได้ แต่คุณไม่สามารถเอาชนะได้แน่นอน และนี่ไม่ใช่การคาดเดา มันคือสปอยเลอร์ โซโลขึ้นมากระทืบจอห์นซีน่านะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกัน คู่ สาม ครับ ดากอนลีเจอกับแซดดิกอเล็กซานเดอร์ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีเลยครับทุกคน คือมันมีความเป็นมวยปล้ำมากขึ้นพอสมควรนะครับ ด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่มีฝีมือดีอยู่แล้ว การปล้ำเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ ท่าต่างๆที่ถูกเลือกหยิบออกมาใช้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดึงดูดความสนใจของคนดูได้เป็นอย่างดีนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อไปสักหน่อย แต่ว่ามันก็มีความเป็นมวยปล้ำที่ดี ตอนจบนะครับ ดากอนลีเนี่ยใส่ The Destino กดนับ สาม เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ เบียนก้าแบแลเปิดตัวออกมา เบียนก้าแบแลบอกว่า ฉันตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาใน SmackDown เพราะว่าตลอดเวลาที่ฉันหายไปเนี่ยมีเรื่องที่ฉันต้องคิดอยู่ตลอด นั่นก็คือการลอบทำร้ายของ Damage Control พวกมันเอาเก้าอี้ตีขาฉัน เรื่องนั้นเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ผ่านไป สอง สัปดาห์ ตอนที่ Iyo Sky เนี่ย cash in ใส่ฉัน ฉันเลยคิดมาตลอดว่าจะทำยังไงให้ Damage Control เนี่ยจะต้องชดใช้ ฉันเคยโดนอัดมาก่อน และฉันก็ผ่านมันไปได้ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ฉันต้องการจะแก้แค้น การแก้แค้นนำพาฉันกลับมาในวันนี้ ฉันได้คุยกับนิกออดิตเรียบร้อยแล้ว ใน Crown Jewel ฉันจะได้rematch กับ Iyo Sky เพื่อชิงแชมป์ WWE Women Champion และไม่ใช่แค่นั้น สัปดาห์หน้าฉันจะไปจัดการยายหัวโจกเบลลี่ เพราะว่าการแก้แค้นของฉันคือการจัดการ Damage Control ให้ราบคาบ และเอาแชมป์ของฉันกลับคืนมา ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ แอล เอ Knight เจอกับ Jimmy Uso ตัวแมตช์ถือว่าดีเลยนะครับ คือ แอล เอ Knight เนี่ยมีเริ่มมีลูกเล่นใหม่ๆออกมาบ้างนะครับทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันมีสีสันมากขึ้น แต่ด้วยความที่มันเป็นอะไรใหม่ๆ ในหลายๆ จังหวะนะครับ คนดูก็เลยยังไม่ทันตั้งตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เลยมีช่วงที่เงียบในหลาย ๆ ครั้งหลังจากที่ใส่ท่ากันไปนะครับ ในด้านของจิมมี่เองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะ ถึงแม้การปล้ำจะน้อย แต่ว่าพวกลีลาท่าทางการกวนโอยทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ คือตัวของจิมมี่เนี่ยดูมีมิติมากกว่าตอนที่ทำมาดขรึมๆอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดี ตอนจบนะครับ แอล เอ Knight เนี่ยใส่ บี เอฟ ที กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับโรมันเรนจะออกมา spear แต่ว่าก็โดน บี เอฟ ที กองไปอีกคน สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับโลแกนพอลเนี่ยเข้ามาเล่นงานเรย์มิสเตริโอ เหตุการณ์ที่สองนะครับโซโลสโคอาเนี่ยขึ้นมากระทืบจอห์นซีนา เหตุการณ์ที่สามนะครับเบียนก้าแบแลจะท้าชิงแชมป์ WWE Women Champion กับ Iyo Sky และเหตุการณ์ที่สี่นะครับโรมันเรนจะออกมา spear แต่ว่าโดน บี เอฟ ที จาก แอล เอ Knight จนกองไป สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับ แอล ดับเบิลยู โอ เจอกับ Street Profit Street Profit เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองครับ Shotzi เจอกับ Chelsea Green Shotzi เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามครับ Dragon Lee เจอกับ Cedric Alexander Dragon Lee สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่สี่ครับ แอล เอ Knight เจอกับ Jimmy Uso แอล เอ Knight เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าพอใจนะ คือมันไม่แย่เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีแมตช์หญิงที่ไม่ค่อยสนุกอะ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่มากนักนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆ สิ่งที่ผมประทับใจในวันนี้ก็คือแมตช์ของ Dragon Lee กับ Cedric Alexander นะครับ เหตุผลที่ชอบเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าแมตช์มันสนุกอย่างเดียวนะ แต่เพราะว่ามันคือการทำโชว์อีกแบบหนึ่งนะครับที่เอานักมวยปล้ำเก่งๆ มาเจอกัน เพื่อให้โชว์ของมวยปล้ำเนี่ยมันดูมีความเป็นมวยปล้ำมากขึ้นนะครับ คือการปูเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ เดินเข้ามาแนะนำตัวแล้วก็ท้าเจอกันอย่างลูกผู้ชาย แล้วคุณภาพแมตช์ที่ออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะครับ มันเหมือนกับที่เราเนี่ยอยากให้มันเป็นมาสักพักใหญ่ๆ เรารู้สึกว่าไอ้พวกเนื้อเรื่องพวกตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ขายเนื้อเรื่องไป ขายความ hype ไปนะครับ ส่วนพวกนักมวยปล้ำเก่งๆเนี่ยก็ให้มันออกมาสู้กันไปนะครับ คือแยกกันให้ชัดเจนไปเลย มันก็จะได้ทำให้โชว์เนี่ยมีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับ เราหวังว่าในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยมันจะมีโมเมนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ พวกนักมวยปล้ำฝีมือดีที่ไม่ได้ถูกใช้งานเนี่ยก็จะได้ออกมาโชว์ลีลาให้คนได้รู้จักมากขึ้น ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ คือเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีเนื้อเรื่องใหม่มากนักทุกคน โรมันเรนกับ แอล เอ Knight เนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องเดิมๆนะครับที่ไล่กันมาแต่ละสัปดาห์นั่นแหละ แต่ว่าในมุมของผมเนี่ยเรื่องที่น่าสนใจจริงๆใน part นี้ก็จะคือตัวของจิมมี่อูโซครับ คือตั้งแต่แยกกับเจมาเนี่ยจิมมี่ดูมีมิติมากขึ้นนะครับในความยียวนในความกวนโอ๊ยของเจ้าตัว มันดูมีความ relax แบบแปลกๆดีอะไม่ต้องมานั่งเก๊กหน้า ไม่ต้องมานั่งทำหน้าขรึมตลอดเวลานะครับรวมทั้งระหว่างปล้ำเนี่ยมันก็มีความกวนโอ๊ยออกมาเรื่อยๆทุกคน ซึ่งเรามองว่าในตอนนี้เนี่ย character ของจิมมี่ดูน่าสนใจกว่าเจไปค่อนข้างมากเลยนะครับถึงแม้เส้นเรื่องของจิมมี่มันจะงงๆหน่อยอ่ะและดูดูไม่มีต้นสายปลายเหตุสักเท่าไหร่ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า character ของเจ้าตัวดูดีขึ้นมากๆนะครับดูดีกว่าของเจตอนนี้ที่แบบพยายามอุ้มชูเป็นพระเอกอ่ะในด้านของเจเนี่ยโอเคมันคนดูมันก็ hype คนดูมันก็ชอบนะครับแต่เรารู้สึกว่าด้วยด้วยมิติของ character จริงๆอ่ะเจมันยังคงแบบมิติมันเรียบไปหน่อย แต่ในในด้านของจิมมี่เนี่ยในตัวของจิมมี่เองมันมีอะไรที่น่าดูมากขึ้น ส่วนในด้านของเควินโอเว่นนะครับก็คิดว่าคงเปิดศึกกับ สอง ตัวป่วนนี่แหละ คือตอนนี้เนี่ย character ของเควินโอเว่นก็ยังคงเป็นคนสติแตกขี้โวยวายเหมือนเดิมนะครับเอาจริงๆมันก็มันก็โอเคนะ คืออารมณ์เหมือนกับว่าใครจะว่าอะไรก็ช่างมันอะต่อยแม่งเลยนะครับคือเควินโอเว่นดูเป็น character แบบลูกบ้าดีเดือดดีนะครับหวังว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีเนื้อเรื่องจริงๆ จังๆ ให้กับเจ้าตัวบ้างนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเควินโอเว่นก็ห่างหายจากเนื้อเรื่องดีๆไปพอสมควรนะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ตีกับโรมันเรนคราวนู้นเลยอะนะครับที่ ที่ดูเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจริงจัง หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนเควินโอเว่นจะเป็น sub story ของคนอื่นมากกว่านะครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยจะได้มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองอย่างจริงๆจังๆบ้าง ในด้านของจอห์นซีนานะครับ คือเอาจริงๆเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจในเหตุผลสักเท่าไหร่นะครับที่พี่แกชอบออกมาตีหน้าเศร้าอ่ะแบบเอ้ยจะเลิกปล้ำเอ้ยจะอย่างนั้นเฮ้ยจะอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ก็ cheer up คนดูกลับขึ้นมาใหม่ คือแรกๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็โอเคแหละนะครับเป็นการบิวเนื้อเรื่องที่ดี แต่ว่าพอมันผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเออมันเริ่มซ้ำๆครับ มันก็เลยวนๆอยู่กับที่เดิม ผมก็เลยเข้าใจว่าแบบเอ๊ะจุดประสงค์ของมันคืออะไรวะ เราจะบิวคนดูหนักๆ แล้วไปแพ้ให้คนดูเศร้า หรือว่าบิวอัพเพื่อให้ตอนที่จะชนะเนี่ยคนดูจะได้เฮนะครับ คือสมคือ คือผมอะมองว่ายังไงถ้าจอห์นซีน่าชนะคนดูก็เฮอยู่แล้วนะครับในฐานะของพี่แกตอนนี้ เราก็เลยไม่ค่อยเข้าใจจุดประสงค์ในการที่แบบพยายามออกมาตีหน้าเศร้าอะแล้ว เอาจริงๆในการ promo ส่วนใหญ่หลังๆของจอห์นซีน่าเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาพยายามทำให้มันเป็นซีนภาพยนตร์มากกว่า คือใส่อารมณ์ใส่ความเศร้า ตีหน้าบึ้งถึงตึงอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับการออกมาพูด promo แบบมวยปล้ำสักเท่าไหร่นะครับ คือเราไม่ได้อินกับการที่แกแสดงหน้าเศร้า บนเวทีมวยปล้ำอ่ะ ในจอภาพยนตร์มันอาจจะดีอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าพอมันอยู่บนเวทีมวยปล้ำแล้วเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เราไม่ได้อินใน way นั้น มันควรที่จะออกมาเป็นจอห์นซีน่าที่เป็นนักมวยปล้ำมากกว่า ต่อมานะครับในเรื่องของเบียนก้าแบแลเอาจริงๆเนี่ยผมลืมไปแล้วนะทุกคนว่าแบบ Damage Control เคยเอาเก้าอี้ตีขานางเพื่อเป็นเหตุผลให้หายไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่ก็ก็ถือว่าเขากลับมายำเนื้อเรื่องได้ง่ายดีแหละอ่ะก็มึงลืมใช่ไหมอ่ะก็เปิดวิดีโอให้ดูนะครับ เอาจริงๆต้องมารอดูกันนะครับว่าเบียนก้าแบแลเนี่ยจะโดนโกงไหมใน Crown Jewel นะครับผมคิดว่า โดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้มันมีการโกงเกิดขึ้นนะ คือถ้าอีโอสกายจะสามารถป้องกันแชมป์เนี่ยผมก็ไม่อยากให้อีโอสกายชนะแบบ clean ในตอนนี้ นึกออกไหม คือแน่นอนว่าอีโอสกายเนี่ยเก่งแหละนะเหมาะสมที่จะเป็นแชมป์ แต่ในมุมมองของเราเนี่ยคือเราไม่อยากให้เบียนก้ามาเสียเครดิตในตอนนี้นะครับ คือเพิ่งกลับมาแล้วก็แบบมาชิงแชมป์แล้วก็แพ้จบสิ้นดิ้นหายไปอะไรอย่างเงี้ยหรอ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเสียดาย moment ไปสักหน่อย นะครับ แต่ในมุมนึงเองผมก็ไม่อยากให้เบียนก้าแบแลกลับมาแล้วได้แชมป์ทันทีอ่ะนะครับ เพราะเรารู้สึกว่าเออมันยังสามารถบิวเนื้อเรื่องต่อไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Royal Rumble ไม่ว่าจะเป็น WrestleMania หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ยังรู้สึกว่ามันสามารถเดินเนื้อเรื่องของแชมป์หญิงเส้นนี้ต่อไปได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่ายังไม่อยากให้มันมีการเปลี่ยนมือณตอนนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะเสียง่ายๆ แต่ว่า ดูแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อใน Crown Jewel เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีการเปลี่ยนมือแชมป์นะครับ มันจะมีอย่างน้อยหนึ่งเส้นที่เปลี่ยนมือนั่นแหละ ซึ่งเอาจริงๆในอีเวนต์นี้เนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะเป็นแชมป์ ยู เอส นะครับที่เปลี่ยนมือ คิดว่าแชมป์หญิงแชมป์โลกคงไม่น่าเปลี่ยนมืออะไร ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ